สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะมาเล่าประสบการณ์นะครับ การใช้งานเจ้า REDMI Note 9S นะครับผมภายในปี 2021 นะครับ ว่ามันยังน่าซื้อไหม ตอนนี้นะครับราคามือ 2 หรือราคามือ 1 ก็ปรับลงไปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ข้อดีข้อเสียนะครับผม เรื่องสเปคนะครับผมสเปคนี่เป็น CPU ของ Snapdragon ระดับกลางๆ ถือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา ถือว่าโอเคมากครับ ภายในปีนี้เล่นเฟซเล่นไลน์ผมว่ามันหายห่วงแน่นอนครับกับสเปค และผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ คือหน้าจอเจ้าเครื่องนี้ครับ สีมันอาจจะไม่ได้สวยมาก แต่มันก็ถือว่าระดับที่เราดูหนังฟังเพลง Entertainment ถือว่าโอเคครับ แต่ลำโพงก็ไม่ใช่ลำโพงสเตอริโอนะครับ มันก็ยังใช้งานได้ดี ถ้าเวลาเสียบหูฟังมันก็ไพเราะใช้ได้ครับผม น้ำหนักนะครับ น้ำหนักถือว่าหนักไม่หนักมากครับ อยู่ในระดับที่กลางๆ แต่ไม่เบานะครับผม แล้วก็หน้าจอรุ่นนี้นะครับ อาจจะไม่สู้แดดเท่าไหร่นะครับ ถ้าออกจากแดดนะครับ เรื่องกล้องผมชอบครับ กล้องถ่ายรูป ถ่ายรูปคือสวยครับผม เป็นราคาที่แบบว่าคุ้มค่าแน่นอนครับกับราคา การถ่ายวิดีโอ 1080p 30 frame rate ถือว่าเอาไปใช้งานถ่ายวิดีโอ ถ่ายเล่นๆลง YouTube อย่างเงี้ยครับ ก็ยังได้ครับ ผมว่าไฟล์มันอยู่ในระดับที่สีสันสวยงาม แล้วก็ไม่สั่นมากจนเกินไปครับ เพราะว่าถ้าเราถ่ายระดับ 1080p 30 frame rate EIS มันจะเปิดในการทำงานให้เรานะครับผม ระบบ GPS ครับผมพูดในเรื่องระบบ GPS คือระบบนำทาง คือสามารถเอาไปเดินทางไกลๆครับผมแล้วก็นำทางได้เสถียรนะครับ คือมันจับตำแหน่งของเราได้นะครับ ช่วงแรกที่ผมซื้อมามันยังไม่เป๊ะครับผมตำแหน่ง แต่หลังจากอัปเดตฟรีแวร์หรือซอฟต์แวร์ต่างๆ ของเครื่องหรือพวก patch พวก OS ใหม่ๆครับผม มันเลยทำงานได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นครับผม แล้วก็แต่ก่อนครับมีปัญหาเรื่องแสงลอดบริเวณขอบหน้าจอนะครับของเจ้ารุ่นนี้ แต่ตอนนี้นะครับผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด มันไม่พบเจอแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะว่า OS ก็ได้ครับผม การเล่นเกมแนะนำนะครับว่าปรับกลางๆครับผมในการเล่นเกม ROV 60 เฟรมหายห่วงครับ เล่นไหลลื่นครับ กับชิป Impact ปรับกลางๆนะครับ แล้วก็เกมพวก PUBG แนะนำว่าอย่าปรับสูงครับ ปรับกลางๆ เพราะว่าปรับสูงปั๊บมันร้อนครับบริเวณกล้องและบริเวณหน้าจอนะครับ แล้วก็ระบบเสียงถือว่าอยู่ในลำโพงแค่ด้านล่างด้านเดียวนะครับ ถือว่าโอเคครับ แต่ไม่ได้ดีมากนะครับ แบตอยู่ได้นานไหม แบตก็อยู่ได้ประมาณวันหนึ่งครับ ถ้าไม่ได้เล่นอะไรนะครับ ถ่ายรูปฟังเพลงวันหนึ่งอึดแน่นอนครับผม ถ้าตอนนี้ถามว่าคุ้มค่ากับราคาไหมภายในปี 2021 ผมมองว่าถ้าเราซื้อมือสองยังไงก็คุ้มค่าราคาแน่นอนครับ กับสเปคกับหน้าจอนี่เกือบเต็มจอครับ ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนครับ แล้วก็ในสรุปนะครับที่ผมชอบข้อดีของมันนะครับ คือหน่วยความจำมันเป็น UFS ในการอ่านเขียนข้อมูลเร็วครับ เราเอารูปไปลงคอมนี่ก็เร็วครับผม ในการเล่นเกมก็ถือว่าพอโอเคครับระดับกลางๆ ถ่ายรูปสวย แล้วก็สีจะออกเป็นสดๆสวยครับ ในการถ่ายวิดีโอผมชอบมากครับ แต่แนะนำอย่าลืมนะครับ ถ่ายแค่ 1080p 30 frame rate ครับ เพราะว่า EIS มันจะทำงานนะครับ นี่เลยครับ แต่ 4K ก็ถ่ายได้ครับ แต่ถ้ามีกันสั่นนะครับ เป็นไม้ แล้วก็สามารถนำไปถ่ายวิดีโอได้ ผมชอบรุ่นนี้ครับ เพราะว่ากล้องมันสวยดีครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้ผมแชร์ประสบการณ์นะครับ กล้องมันสวยดีครับ แค่นั้นแหละครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Channel PrePlay ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ